หุยเราเจอกระทิงด้วยนู่น
อยู่ที่ดวงของพี่เลย
น้ำตกฮาลาซะนะครับ
WAERUNG ไปไหน
นี่ได้ของมาแล้วจ้า แวรุงแคมปิ้งไปไหนจ้า
อี พี นี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปแคมปิ้งกันที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์เป็นบ้านคอมมิวนิสต์นะคะ สุดป่าฮาลาบาลาเลยเราจะไปพิชิตโค้งกัน
จุฬาภรณ์เก้าที่เราจะไปเนี่ย
ใช่ทำไมรู้สึกว่ายิ่งมีกระบะของเราก็ยิ่งเยอะขึ้นอ่ะ
<laughs> งงเหมือนกันนี่ Toyota Hilux Revo D Prerunner นะครับ จะลุยไปพร้อมกับเราในทริปนี้ ไปนี่เรามีกล้องแบบนี้ด้วย สามร้อยหกสิบหรอ
ใช่ สามารถเห็นรอบคันเลย
รอบคัน เราก็ออกเดินทางจากยะลาไปจุฬาภรณ์เก้าเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงอ่ะ จะสองชั่วโมงจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันมีโค้งแบบเยอะมากนะครับ
เดี๋ยวเราจะแวะมากินข้าวสไตล์มาลายูกันหน่อยจ้า กินกับมือด้วย
ซันไตบูดายอนะ มาแล้วมาแล้ว
หอยจุ๊บแบบสไตล์มาลายู แล้วก็มีซุปไก่บ้าน
อ่า
เอามือดัน
อืมมันจะแบบสืดะเวมาก
อืม สุดอะเว้ย
อืม
อิ่มมากเลย เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อจ้า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวกันข้างบนนะคะ
เขื่อนบางลาง ดูทางดูทางต้องขึ้นเขา
นี่มาถึงแล้วจ้า
นี่วิวแบบนี้เลย นี่ตรงนี้เป็นเขื่อนนี่แล้วเราก็จะไปโค้งเนาะ
ไปถึงนู่นเลย
ไปสุดสุดนู่นอีกอะ
วิวสวย
เดี๋ยว
หลังจากนี้เนี่ยโค้งของจริงแล้วจ้า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโหมดนะคะ เป็นโหมด power แทนก็จะกดปุ่มนี้ เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาแรงมากๆ จี ดี Super Power จะทำให้แบบเครื่องเร็วแรงแล้วก็มั่นใจมากๆนะ
ลงไปดูน้ำตกกันระหว่างทางมีน้ำตกด้วย ผ่านทีไรก็ต้องแวะมาที่เนี่ยนี่โอ้สวยมาก
บรรยากาศดีมาก
ทางโค้งเยอะมากๆดีที่ช่วงล่าง
ดี
Superflex Suspension
แน่น
หนึบดีขับนุ่มสบายไม่เหนื่อย
จะกี่ร้อยโค้งก็ชิล
แล้วก็ควบคุมการทรงตัวในขณะที่ขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยนะ พร้อมเครื่องยนต์ จี ดี Super Power พลังแรงมั่นใจสุดๆ
นี่ถนนเริ่มแบบขรุขระแล้วนะเลี้ยวขวาจุฬาภรณ์เก้าจ้าอีกเจ็ดกิโลจะถึงแล้ว
เราก็มาถึงแล้วจ้า หมู่บ้านจุฬาภรณ์เก้านะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านอยู่ท่ามกลางหุบเขาเลย บรรยากาศดีมากๆนะคะ ไกด์ของเรานะคะ พี่ลินปิงนั่นเอง
สวัสดีครับเอ่อเย็นนี้จะพาไปดูกระทิงครับ
เย็น
ไปรอลุ้นนะฮะ
กระทิง
ลุ้นกระทิงก็เอ่อธรรมชาตินะครับ ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้เจอกระทิงนะครับ
อื
จากในป่าลงมากินน้ำกินหญ้า
ม ข้ามน้ำ
ข้ามน้ำข้ามน้ำ
พอรถเรามีกล้อง สามร้อยหกสิบ เนี่ย คือมองได้รอบคันเลย เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นจริงๆค่ะ ถึงทางจะแคบแค่ไหนก็หายห่วง
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกระทิงกันนะคะ ว่าเราจะเห็นกระทิงหรือเปล่าจะโชคดีไหม หุยเราเจอกระทิงด้วยนู่น
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นคือกระทิงเหรอหน้าตาแบบนั้นเหรอ
อุ้ยครั้งแรกเลยอ่ะที่เจอเนี่ย
เราดูที่
เป็นไงเป็นไง
เจอแล้วเนี่ย
หุย
ตื่นเต้นมาก
เจอกระทิงครั้งแรก
เออเจอกระทิงอ่ะ
หุยเห็นแบบนี้เลย
น้องกินหญ้าอยู่อ่ะ
อันนี้คือถือว่าเราโชคดีไหมที่เราเจอกระทิง
โชคดีมากครับ นี่คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของจุฬาภรณ์พัฒนาเก้าครับ
อ๋อก็คือเป็นหมู่บ้านคอมมิวนิสต์
อ่าก็เป็นเรื่องเล่า ใช่หมู่บ้านคอมมิวนิสต์มลายาครับ
แล้วก็จะมีเรื่องเล่ามีประวัติศาสตร์มีรูปภาพอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายเลย
อืม
ปัจจุบันก็เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าละนี่ก็พ่อ
พ่อ
โอ้ดูเนี่ยเป็นอุปกรณ์สมัยก่อนหมดเลยนะเนี่ย
ได้เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ทำให้รู้เรื่องราวของจีนคอมมิวนิสต์มาลายามากขึ้นเลยค่ะ
อันนี้นะคะเราจะทำเมนูน้ำซุปชาบูน้ำดำ
ฝนตกแบบนี้นะกินชาบู ร้อย
อร่อยจริง
อืม
เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูทะเลหมอกกัน
โอเคฝันดีจ้า
อรุณสวัสดิ์ตอนตีห้านะคะเดี๋ยวเราจะไปดูทะเลหมอกเขาหินโยกกัน
ในหมู่บ้านก็มีแล้วนะ
สวยมากพอตื่นเช้ามาสวยมาก
โอเค เราต้องเดินกี่นาทีนะ
เอ่อประมาณยี่สิบนาที
ถึงแล้ว
โอ้ข้างหลังเราคือสวยมากอ่ะ
โอ
นั่นคือ้ถนนเส้นที่เรามา โหเราขึ้นมาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
พิสูจน์กันว่ามันจะโยกหรือเปล่า อุ้ย
เฮ้ย
เออมันโยกเลยอ่ะ
ดูทะเลหมอกเสร็จเดี๋ยวจะพาไปล่องเรือที่ทะเลสาบฮาลาบาลากันต่อเลยจ้า
เตรียมตัวออกเดินทางได้จ้า
เดี๋ยวเราจะไปคลองน้ำใสกันนะครับเป็นต้นน้ำของฮาลาบาลา
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นคลองน้ำใสกันน้ำใสมากแล้วก็เย็นด้วย เย็นมาก
วิว
สวยมาก
บอกเลยที่นี่อุดมสมบูรณ์มากๆจริงๆ แต่ทริปเรายังไม่จบนะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตกที่เขาบอกว่าสวยและอลังการมากๆ มาดูกันว่าจะอลังการขนาดไหนเชียว
ตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกฮาลาซะนะครับ
เฮ้ย นู่นอะ
โอ้โห เชื่อแล้วว่าอลังการจริงๆ สวยแบบตะโกนอะต้นไม้ใหญ่คือเยอะมากๆ อากาศที่นี่ก็เย็นสบาย คุ้มกับการเดินทางมาเลยค่ะ สมกับเขานิยามว่าฮาลาบาลาเนี่ยคืออเมซอนแห่งประเทศไทยเลย
คือเราโชคดีมาก ๆ ที่ได้เจอน้องกระทิง แล้วก็สถานที่อ่ะสวยจริง ๆ สวยแบบตะโกนอ่ะ แล้วก็ทางโค้งคือสุดยอดดีใจ happy เราเชื่อว่าหลายคนถ้ามาที่นี่เนี่ยต้องประทับใจแบบเราแน่นอน
สุดท้ายนี้สำหรับรถที่ดีก็ต้องมาคู่กับระบบความปลอดภัยที่ดี Toyota Hilux Revo D Prerunner ปลอดภัยมั่นใจหายห่วงลองขับแล้วก็ชอบมากๆ
Toyota ปลอด เรา
เที่ยวกันมันสุดๆไปเลยโค้งหนึบเครื่องไม่อืด
ทาง
ระบบความปลอดภัยขับนุ่มนั่งสบายโจทย์ดีจริงๆเลยอ่ะ
คือตอบ
เป็นกระบะที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ก็มาเที่ยวบ้านจุฬาภรณ์พัฒนาเก้ากันได้นะ
เพื่อนๆ
สวยจริงๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย
Yang bisa menggantikanmu. Hanyalah dirimu meraikan aku. Hanyalah dirimu menyayangi aku. Yeah, yeah, yeah.